คนไทยหรือคนอะไร
คนคนเกาหลีค่ะ
คนเกาอ่ะชอบเกาอ่ะชอบเกาอ่ะเกาอะไรอ๋อผมก็พูดเรื่อยเปื่อยเองจะก็อัดเสียงอีกมันต้องอัดเสียงบ้างก็ได้ฮะประเทศเกาหลี
คนเกา
อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกอ่ะ
อยู่อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่เมืองไทยเนาะอยู่หลายปีฮะ
ค่ะ อยู่จะสองปีค่ะ
เกาหลีเกาหลีเอาเลยโยโยโย
อยู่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 
เป็นแฟนกันเข้าไปด้วย เป็นแฟนกัน
ครับคนละไทย
มองกล้องมองกล้อง
พอตรงนั้นหัวท้ายพอ
อ่าก็อาจจะนี้ก็ได้ตามลำดับบัตรเพิ่มเติมนะนะโยมก็นะเรียกว่าตั้งมั่นศรัทธามากๆนะตั้งมั่นศรัทธานะนานแค่ไหนก็รอนะก็เกี่ยวเรื่องการลงอักขระยันต์ที่หลังมือหลวงพ่อแปรก็ทำให้ทุกคนนะครับที่อยู่รอเข้าที่ไหว
ดูแลทุกคน
จากนี้ก็เตรียมบัตรนะนะเอาบัตรส่งให้เจ้าที่นะครับปัจจัยทำบุญก็
ดูแลทุก เหรอ ที่ไหนอ่ะ
สองร้อยบาทนะจะได้มีส่งกำไร
ถ้าต้องเออ เรารอ
ก็จะเรียกเฉพาะโยมที่ได้รับบัตรคิวก่อนนะครับบางคนบางท่านนะนะก็ในสัปดาห์นี้ก็ประกาศไว้แล้วต้นๆนะ 14 มิถุนายน
อันนี้คนไต้หวันนะ เอ้ยเกาหลี เอ่อประเทศเกาหลี
ก็จะเป็นช่วงบ่ายสองโมงในการลงอักขระยันต์หลังมือ 15 มิถุนายนก็จะเป็นรอบ9โมงเช้า 15 มิถุนายนนะรอบ9 โมงเช้า
โย เจ้าที่ดาว โฟโต้
แล้วก็ 17 18 มิถุนาย
ดาวโฟโต้ หลังมือ
นก็จะเป็นช่วง
เออเอาละ
บ่ายสองโมง 18 มิถุนาก็รับจำกัดหน่อย.